กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุคนเนาะพี่น้อง พบพ้อกันคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยกับบ่าวต่ายเนาะบรรยากาศยามเช้าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็มาไร่มานาคือเก่าพี่น้อง อยู่ไร่อยู่นาเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ยท้องทุ่งไร่ทุ่งนาเขียว หอมข้าวใหม่พี่น้องเอ้ย อืม อยู่ไร่อยู่นาเฮาคือเก่านี่แหละเนาะ กับไร่กับนากับหัวกับสวนเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ยชีวิตแบบบ้านนอกบ้านนาเฮาก็สิประมาณนี้แหละเนาะ มาขนเฟืองพี่น้องเอ้ยกับน้องสันติน้องบิว มาขนเฟืองเมื่อเก็บไว้เนาะจะได้ย่านว่ามีฝนตกฝนลงอีกพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็มันแห้งมันหยังแหละพื้นมันก็แห้งมันบ่เปื้อนบ่แฉะเลยเนาะ เฮาก็มาขนเฟืองขนหยังมือเมียนพี่น้องเอ้ย ขนเมื่อเก็บเมียนเอาใส่รถไถนาแหละพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ต่อทางดอกเนาะ บ่ได้ต่อทางเพราะว่ามันใกล้ๆนึงพี่น้องเอ้ย เมื่อจักประมาณ สองสาม เที่ยวนี่ก็คือสิเบิดแล้วแหละ ตอนนี้ก็ น้องสันติกำลังขนพี่น้องเอ้ย ขนขึ้นใส่กันก่อนเนาะ
สบายดีปะลุง
บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ้ย กราบสบายดีแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ พอกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย บ่าวต่ายแม่พี่น้อง ฝนตกพี่น้องเอ้ยมันก็อยากชุ่มในจังหน่อยเนาะ บ่เอาผ้าเย็นใส่ มาดเนาะ อ้าวบาดนี้ติดจักพี่น้อง น้องสติจัดการแล้วบาดนี้ อืม โอ้ดินมันยังอยากล่มอยู่เนาะ ง่า อืม อืม โอ้รถค่าบาทนี่พี่น้องเอ้ย รถค่าเลยพี่น้องไปชุกไปชุก
ขับออกไปแล้วปะลุงเอ้ยวิดบอลคาแล้ว คนนะ อืม ตอนนี้กำลังสิเอา ขนขึ้นห้างเนาะ อืม อืมแบบสีเลยเนาะ อืมนี่อ่าเฮากัน
พี่น้องเอ้ย ฮอดแล้วเนาะ เกือบโหลดค่าพี่น้องเอ้ยปู้ น้องสันติเป็นชุบเพอเกือบโหลดค่าบ่ไหวพี่น้องเอ้ย ขอกเฟืองเขาก็เอามาเข่าแบบนี้เลยเนาะพี่น้อง อ่าได้หลายเติบเลย ได้จักโหลดก็น้องสันติคนเมื่อน่ะเฮาเฮาคนเมื่อน่ะ
สองโหลด
ฮะ
สองโหลด
สองโหลด
แม่
สองโหลดบริต่อทั้งอันนี้แหละพี่น้องเอ้ย
สองโหลดบ่เต็มที่ปะลุงเอ้ย คนหมดกองน้อยหนึ่ง
อืม แล้วมันนี้ก็มาขนต่ออีกพี่น้องเอ้ย หาก็ได้รอบหนึ่ง โอ้อากาศมันนี่ก็คือว่าแจ่มใสพี่น้องเอ้ยคือว่ามืดครึ้มนี่ก็บ่บ่ขนอีกคือเก่าเลยน้องน้องสติ
แม่
ขนมากอะมันถืกฝนถึกหยังมันก็สิตกหมู่ตกหยังพี่น้องเอ้ย ก็สิใช้การบ่ได้คือเก่าเนาะ เฮาก็สิให้น้องสติกับน้องบิวขนเข้าก่อนพี่น้องเอ้ย เอา ขนก่อนพี่น้อง โอ้ ห่วยคนเพื่อสองคนแบบนี้มันก็สิ เป็นได้บ่ บางคนมันบ่ได้ใช้เราได้ใช้พลังเขาเลยได้ โอ้ตัดเข้าไปทางในผม ตัดเข้าไปทางในผมเหยียบเข้าไปงัดเข้าไป งัดเข้าไปในแหนน เหยียบทับเขาเลย ให้มันแน่นๆนะมันยังหลายๆจะไหนคนเดียวเบิดไอ้ เออ ไม่ละพี่น้องกูกูกู เหมือนเลย เอาเข้าไปในในพี่น้องเอ้ย ทับเข้าในแน่เนาะ แต่สิลงไปเอาอีกพี่น้องเอ้ย ไปเอาอีกก่อนเนาะ จากสองสามรอบพอแล้วพี่น้องจะที่ได้พักผ่อน เอียบอันนี้พี่น้อง อุ้ย หน้าก็ไปไกลดอกพี่น้องแนมเห็นกับเห็นแนมเบิ่งเชิงเบิ่งรถพุ่นเลยเนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดหน้าเลยพี่น้อง ถอยเข้ามา ฝนขึ้นอีกรอบพี่น้องเอ้ย ฝนก็ไปเก็บไว้พี่น้องเอ้ยจะหน่อยผัด งัวควายบ่มีแนวกินเนาะน้องสติ จะหน่อยหน้าฝนนี่ เก็บมีหลายๆพี่น้องเอ้ย ยังสิเฮ็ดอีกอันหนึ่งพี่น้อง เฮ็ดมองไว้เพื่องอีกอันหนึ่ง หาเก็บไว้เนาะ เพราะว่า งัวเฮามันก็มีมันเริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย เผื่อไว้ อ่า จะได้มันสิบ่พอยามฝนยามมันน่ะพี่น้องเอ้ย ยามหนาวนี่เฮาก็บ่ได้ค่อยให้มันกินดอกเนาะ แต่ละเฮาก็ให้กินยามฝนพี่น้อง บางทีมันมามันก็ดึงเองมัน ดูเหยียบลง รอมา เดี๋ยวลง สุดยอดพี่น้อง อีกประมาณสองหลดนะน้องสติ
แม่
เดี๋ยวลง นี่ นะสดมัน เออมัด เออ เออแล้ว ตอนนี้ก็ถือว่าแล้วสำเร็จพี่น้อง เมื่ออีกก่อนรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย ยังอีกประมาณสองรอบผู้น้องหมาก็มานำ ซิงซิง อ้าว ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนเลยเนาะพี่น้อง ถอยเข้ามาเรียบร้อย พร้อมลงแล้ว น้องสันติกำลังขนลงก่อน ขนลงอยู่พี่น้องเอ้ย ขนลงใส่กันก่อน ตอนนี้ก็ขนลงแล้วเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย น้องสติน้องบิวก็ กำลังกันนะ เก็บเมียทางด้านในพี่น้อง เอาอีกรอบต่อไปพี่น้องเอ้ยป่านนี้ เอาแล้วเนาะพี่น้อง มาฮอนนี้เฮาก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวต่าย ทำคลิปต่อๆไปในเด้อพี่น้องเด้อ พบกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวต่ายสิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง ขอขอบคุญขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมเนาะ มาในเฮาก็สิไปขนต่ออีกพี่น้องเอ้ย ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน สบายดีพี่น้อง